สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาแก้ปัญหา yamaha nouvo ตัวนี้เป็น elegance ครับ เป็นตัวคาบูนะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับผม ครับ สตาร์ทจะติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาเช็คอาการนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นก็ต้องดูที่กำลังอัดก่อนนะครับผม กำลังอัดก็เครื่องยนต์ก็ดีนะครับผม โอเค น้ำมันก็มีครับผม ไม่มีปัญหาครับผม ตัวนี้ระบบคาบูน่าจะ มีปัญหาพวกเกี่ยวกับระบบหัวเทียนนะครับ เดี๋ยวเรามาถอดดูหัวเทียนนะครับ ว่ามัน เป็นคราบเขม่า เยอะหรือเปล่านะครับผม หัวเทียนก็อยู่ฝั่งขวานะครับผม อยู่พักเท้าฝั่งขวา หัวเทียนก็จะอยู่ในหน่อยนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นหัวเทียนแบบเกลียวยาวนะครับผม เป็นพวกเวฟ 110i นะครับ ครับก็ สภาพภายนอกก็ใหม่ครับ แต่ว่าด้านใน เป็นเขม่าดำๆคล้ายๆน้ำมันท่วมครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวเทียนลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นของบอสใส่นะครับผม ของบอสเป็นเกลียวยาว
เรียนหนังสือ
เดี๋ยวมาลองสตาร์ทเครื่องครับคราวนี้ น่าจะไม่มีปัญหานะครับผม ครับสรุปแล้วก็เป็นกับหัวเทียนนะครับ เพราะว่าพวกนี้เป็นระบบคาบูนะครับ บางครั้งก็น้ำมันท่วมนะครับผม การเผาไหม้ก็ไม่ค่อยดีเท่ากับหัวฉีดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ